สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาแก้ปัญหานะครับผมแอปเกมของ เรานะครับที่อยู่บนมือถือมันหายไปนะครับผมหายไปจากหน้าจอนะครับ คือตอนนี้ในมือถือผมไม่มีแอปเกมหลงเหลืออยู่เลยนะครับ นี่ดูนะครับเปิดให้ดู แอปเกมหายไปหมดเลยนะครับผม แต่เวลาเราเข้ามาดูใน Play Store นะครับผมเกมที่เราโหลดไว้มันติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็กดเปิดได้เลยแต่ว่าเกมมันหายนะครับ วิธีแก้ปัญหานี้ก็คือให้เราเข้ามาที่ เกมสเปคนะครับผมนี่นะครับเกมสเปค ที่เป็น3สีนะครับ กดคลิกเข้าไป เวลาเรากดคลิกเข้ามามันจะมาในหน้าจอนี้นะครับผมหน้าต่างจะเป็นแบบนี้ในเกมที่ผมมีก็จะมี Clash of Clans กับ ROV 2 เกมนะครับผม ก็วิธีแก้ปัญหานี้ก็คือให้เรากด จุด2จุดที่อยู่มุมขวาบนนะครับ กดเข้าไปแล้วกดตั้งค่านะครับ นี่นะครับผมให้เรากดคำว่าซ่อนไอคอนเกมบนหน้าจอโฮมนะครับผมมันก็จะหายไป ให้เรากดปิดนะครับกดปิดปุ๊บ เราเข้ามาดูว่าเกมมันจะกลับมาไหม นี่นะครับผม Clash of Clans กับ ROV ของเรากลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ใครที่ เกิดปัญหานี้ก็ทำตามคลิปที่ผมสอนได้เลยนะครับผม ก็คลิปผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
สู้กันสู้กัน